ไม่ว่าจะท่วมแบบ ท่วมเฉพาะในนั้นใช่ไหมคะ
ช่วงกระปิดกระปอยมันต่ำ
มันเป็นแอ่ง
อ้าวปิดแล้วเหรอ
ไม่มีรูปเลยเหรอพี่
อะไรใครๆเลยฟ้า
อย่าพูดค่ะ
พี่ฟ้ากระเป๋าวันนี้นานแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว มันลอกหมดแล้ว
เหรอ
กระบี่ไหมอะกระบี่ใช่
เราจะไม่ลอกเลย
แต่มันใช้ดีนะ
อยากคบก็จากอะไรไม่ใช่ ไม่งงว่าพี่ชูเพลงอะไรวะ
รางวัล
โอ๊ย
เอ้ยอะไรล่ะ
หนูไม่เห็นบอกเลยว่าใครทายถูกหนูจะให้อะไร
คำพูดนี้ต้องมาเห็นไหมไม่ถูกแต่ซื้อหวย
ก็ใช่อะสิ
ก็ดี
พี่บานมโน
ก็ดี ปล่อยบานไป
แต่หนูไปขอก่อนนะ แล้วอ้อยก็ถูกนี่ ถูกอยู่3 คนหนูจำได้อยู่
ใครอ่ะ
มีพี่บี มีพี่หญิง มีแล้วอ้อย3 คน เฮ้ยไม่ได้รูปเลยอ่ะ
แต่น่าจะมีสโลว์ตะกี้เนาะ
เออ
มาตอนเที่ยงเด็ดกว่านี้อีก
เหรอ
ตอนที่จันวัดผม
อ๋อ
ผม
ทำไมเหรอ
ทำไมอ่ะ
คือผมมันตั้งอยู่อ่ะ
เอาเหรอ เป็นซุปเปอร์ไซย่า
เหรอคือจะมัดไงแล้วก็ปล่อยอย่างนั้นเลยแล้วผมมันก็ตั้งขึ้นมาหมด
เอ๊
ขอค้นหน่อย
โพส เอาพี่แอมไปมาอ๋อถูกสัมภาษณ์เสร็จเหรอ
ทุกคนมาเสร็จไม่ไป ต้องผูกวางเหรอ
อะไรต้องถูกวาง
ไม่รู้
นี่เหรอ
คืออะไร
อะไร
ไม่มีตรงนี้ไม่มี
เอาเหรอจะไปให้ไปชิมอ่ะ
เดี๋ยวตอนเลิกก็ได้
เม็ดมันหรอไป
ไม่ไปค่ะ
ไปกินเหรอ
แก้อะไรแก้โรคอะไร
แก้โรค แก้โรคในน้ำ
โรค
ไปแช่ทำให้บางทีหายป่วย
เป็นไรกินยังไม่หายอีกเหรอ
ไม่ก็ให้มันดีให้มันดีเฉยอะ
บำรุงบำรุง บำรุงมากิน
กินก็กินเช้าเย็นแหละ
กินเช้าเย็น กลางวันไม่กิน
กินแค่สอง
ถ้ากินเขาอีทคลีนรู้ยัง
อ๋อโอเคโอเค
ปลาตายพอดี พากินคลีนนะ ห้ามกินเยอะ5 เม็ดพอ
แล้วมันรู้เรื่องป่ะ
จริงเขาให้เขากำหนดให้5-6 เม็ด
กินเยอะเกินท้องมันจะแตก
ใช่
ไม่ให้ลูกน้ำมันกินเหรอ
ทำไมพี่กินไม่เห็นท้องแตก
ลูกน้ำมันจะลอกมากับ
เออ
ลอกมากับลูกน้ำ
ชอบกินจิ้งจก คิดยากมาก ไม่เอาจิ้งจกให้เนทไม่ให้มันกิน
คงไม่มีโอกาสได้กิน
มันไม่ได้ผ่านหรอก
ดูมอง แต่ถ้า ทะลึง
อีกแล้วปลา
ปลา
เลิกแล้ว นี่ไลน์มาทำไมเนี่ย
ก็เรียกเนทไง
พี่นิตาโก
กลัวเนทลืม
กลัวเนทมาไม่ทัน
กลัวเนทซ้อนมาไม่ทันแน่
ไปติดอ่ะ ไปติดตรงที่คนลงมาจากที่จอดอะไรนะรถไฟฟ้า
โอ้ย
ฮะ โชว์ ไปดูด้วยนะ
ไปได้
วันไหน
เอ้า เขาไม่ได้เหรอ
ไม่รู้ที่นี่บอกว่าตูเล็ก
ก็เหมือนสตู
เข้าประตูขาวนั่นแหละ
ขาว ก็ได้เหมือนเก่าเนี่ย
เขาเข้าได้
เยอะนะ
ไปค่ะ หลายคนไงไปอ่ะ
ไปได้ใช่ไหม
ไปได้
ได้
ไปได้ไปได้
แล้วไปกันอ่ะ
ไม่รู้
ไม่เขาอาจจะให้ตัวแทนเข้าป่ะเพราะมันมีหลายคนนี่
ไปเปล่า ก็ไป บอกเลยโชว์เด็ดพูดเลย
โชว์เด็ด
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไม่หนูพูดจริงๆหนูพูดจริง
ออกอยู่5 วิป่ะ
เพลงนี้ได้เลย
ๆไม่
ออกอยู่5 วิ
เธอคือเพลง
ฮัลโหล
โชว์เด็ดมากสุดยอด
เข้าไปเข้าไป
เข้าไปค่ะเขาบอกว่าเขาเป็นแฟนคลับเนส
เอาไว้ไม่เก่า
อย่าอะไรเรียกว่าพี่แอมเลยนาน
ยังไม่เข้าใจเลยคืออะไร
ก็อย่าติดตาม
อย่าอะไรวะ
อันนี้ก็กี่แสนเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ป้าแกทำเขาหุงเขาพังว่า
ไม่มันบกลงไป
ลอยเลยอ่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอาไปแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
อะไรวะ
หนึ่งสองสาม
เอ็ให้บายให้บายให้บาย
อ๋อ
นั่งรถตู้ค่ะ เยี่ยม
เนทร้องเพลงรันนะบอก
ไม่รู้ว่าในทวิตเดี๋ยวเราไปบอก บะ
มองหัว
4 หรือ 3 โมงนะ เดี๋ยวบอก
4 หรือ 3
ไม่ยังพูดไม่จบเลย
โชว์เด็ดมากโชว์เด็ดมาก
อ่ะโชว์ดิ
คือแบบ มันดีอ่ะ
มันดี
เนก็แบบเฮ้ย
จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ปลื้มปิติยินดีมาก
เป็นคนจริง
เดี๋ยวรอดูจากช่อง3ก่อนนะ
เอา
ไม่ต้องพูดก็ได้ จบแล้วเหรอ
นานบ๊ายบาย
ใช่
ค่ะ
เธอคือเพลง
จบแล้วเหรอเมื่อกี้ที่บอก
หน้ากล้องเลย
หน้ากล้อง
หน้ากล้อง
หน้ากล้องใช่ แอคค่ะเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน โอเค
ได้
อ่า
ย
สวย
ที่ส่งแมปมาให้
เงาบังอ่ะ
แล้วยูรู้ว่าตอนบ่ายต้องไปไหน
เงาบัง
โอเคโอเค
พี่จะซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอ
จ้า
เฮ้ย
ก็เน็ตด่าอะไรนะตอนนั้นไม่ใช่ด่า
ด่า
เงิบ
อ๋อ
ไม่แต่โทรศัพท์มันเสียอยู่แล้ว
หน้าแทยอนเป็นเส้นเลยอะ background พี่เต้อะ
อะไรนะ
กล้องมือถือเก่าอะหน้าแทยอนเป็นเส้นอะ
ตก
ใช่เป็นเส้นๆไม่ตก
ไม่มันจอเสื่อม
จอเสื่อม
ของอะไรอันเก่า
แค่จอ
อ๋อ
ตามประกายมาก
แล้วพอไปหาในที่เอ็มน้องก็บอกว่ามันเพิ่งเงิบอ่ะ
พังเงิบพังเงิบ
หมายถึงว่าเวลาถ่ายมันต้องสั่นกล้อง
อ๋อ
กันยาเขาสิงเลย
ใช่ อย่าลืมติดตามเพลงนี้นะคะ
ข้อหนึ่ง
ไม่
ข้อสุดท้ายที่เขาร้องในยูทูบ
ร้องว่าอะไรอ่ะ
ไม่อยากรักก็จบ
ไม่อยากคบอยากรักก็จบ
เพลงสั้นจังวะ
เดี๋ยวตอนกลับช่วยมาเอาอีกท่อนได้ไหม
กล้องหน้าหน่อยกล้องหน้าหน่อย
ดูนะตัดต่อ
เดี๋ยวสิวให้หนูด้วยนะ
ไม่เห็น
เห็น
บอกว่าไม่เห็น
ไม่เลย
ไหนว่าสิว
ปิดแล้ว
เต็มหน้าหลังลูกแล้วพี่ทีนี้
ไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบ
คบ ร้องเพลงเหมือนน้องไม่ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเหมือนไปไกล
สวัสดีค่ะ
ค่ะไปนาน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ